สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ของครูณัช Breakup Expert นะคะ วันนี้ค่ะณัชจะมาพูดในเรื่องของแฟนเก่านะคะ ว่าแฟนเก่านั้นค่ะเขามีความคิดอย่างไรนะคะ เมื่อเราวิ่งไล่เขา เมื่อเราตามง้อ เมื่อเราตามตื้อเขานะคะ ความคิดที่เขามีในหัวนั้นค่ะ เขาคิดอย่างไรบ้างนะคะ ณัชมีทั้งหมด ห้า อย่างด้วยกันนะคะ ห้า หัวข้อย่อยด้วยกันนะคะ ว่าสิ่งที่แฟนเก่าของคุณเนี่ยคิดเมื่อตอนที่คุณกำลังไล่ล่าเขานะคะ เมื่อตอนที่คุณกำลังตื้อเขานั้นเป็นอย่างไรนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ ใครที่อยากจะปรึกษาหรือดูดวงกับณัชนะคะ แอดไลน์ด้านล่างนี้มาได้เลยนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ แอดไลน์มาปุ๊บนะคะ ดูให้ดีๆก่อน อ่านให้ดีๆก่อนนะคะ ณัชขอร้องนะคะ อ่านก่อนเนาะ เมื่อยอมรับข้อเสนอได้ค่ะ แล้วค่อยทักมานะคะ เพราะว่ามีใครหลายๆคนนะคะ แอด แอดมาปุ๊บก็ใส่มาเป็นชุดเลยนะคะ ซึ่งบางทีค่ะ ณัชติดคิวอยู่ หรือบางทีนะคะ ข้อมูลที่ให้มาค่ะ มันไม่เพียงพอนะคะ การที่เราจะมาปรึกษาหารือกันนั้นค่ะ ณัชจะต้องมีข้อมูลของคุณด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าพิมพ์มา อ่ะ ที่ณัชเจอบ่อยมาก สวัสดีครับครู ทำยังไงให้แฟนเก่ากลับมาครับ เออ คือ คือคำถามสั้นๆเท่านี้นะคะ ณัชไม่สามารถตอบอะไรได้ หรือถ้าจะให้ณัชตอบ ณัชก็จะบอกว่าทำ no contact ไปนะคะ ซึ่งเคสของคุณนั้นค่ะ อาจจะไม่เหมาะกับการทำ no contact ก็ได้นะคะ ช่วงนี้ค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาอาจจะกำลังไปได้ด้วยดีนะคะ แต่เมื่อคุณยิงคำถามสั้นๆมาแค่นี้ค่ะ ณัชก็ไม่รู้ที่จะตอบอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ บางทีเราต้องคุยกันเยอะๆนะคะ ณัชต้องถามรายละเอียดก่อนนะคะ ว่าความเป็นมาอย่างไร เลิกกันเพราะอะไร สาเหตุที่เลิกกันค่ะ คบกันมานานเท่าไหร่นะคะ บางคนมาสั้นๆอย่างนี้นะคะ ณัชก็แบบจนมุมเหมือนกัน สตันไปเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเลือกคำตอบไม่ถูกเลยจริงๆนะคะ ว่าจะตอบอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ก็ใครอยากปรึกษาก็รบกวนนัดคิวไว้จะดีกว่านะคะ จะได้คุยกันยาวๆนานๆเนาะ เพราะว่าบางเรื่องมันต้องลงรายละเอียดเยอะมากๆนะคะ บางเคสณัชก็ไม่แนะนำให้ทำ no contact นะคะ บางเคสณัชก็มันวิกฤตแล้วจริงๆนะคะ ควรจะรีบทำ no contact นะคะ ซึ่งแต่ละคนแต่ละความสัมพันธ์นั้นก็ไม่เหมือนกันนะคะ เอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้นั่นเองนะคะ อ่ะ วันนี้ค่ะเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าความคิดของแฟนเก่าของคุณนั้นค่ะ เมื่อตอนที่คุณกำลังไล่ตามเขาอยู่ เขาคิดอย่างไรนะคะ หลังจากเลิกลากันนะคะ ข้อหนึ่งเลยค่ะ เขาจะรู้สึกว่าคุณเนี่ยพยายามดึงให้เขากลับไปนะคะ ซึ่งมันก็แน่อยู่แล้วนะคะ เมื่อคุณพยายามตื้อพยายามง้อเขาค่ะ เขาก็จะต้องคิดอยู่แล้วล่ะค่ะ ว่าเขาอยากว่าคุณเนี่ยอยากได้เขากลับไปแน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ล้านเปอร์เซ็นต์เลยด้วยซ้ำนะคะ เมื่อคุณพยายามขอโทษ พยายามร้องขอโอกาสนะคะ เขาก็รู้แล้วล่ะค่ะ ว่าเขาเนี่ย เอ่อ ว่าคุณเนี่ยต้องการเขากลับไปนะคะ มันจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะหนีคุณออกไปให้เร็วที่สุด อยากจะหนีไปจากตรงนี้นะคะ เพราะว่าคุณพยายามดึงพยายามรั้งเขาไว้นั่นเอง ซึ่งการที่คนหนึ่งคนจะเลิกกับอีกคนนึงเนี่ย มันแปลว่าเขาไม่ได้อยากที่จะอยู่กับเราในตอนนี้แล้วนะคะ เขาอยากที่จะออกจากเราไปให้เร็วที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ตอนนี้เมื่อคุณพยายามดึงพยายามรั้งเขาไว้ค่ะ เขาก็จะรู้สึกว่าเขาเนี่ยติดนะคะ ติดหลายๆอย่างนะคะ แทนที่จะได้เดินไปข้างหน้า ก็มีคุณดึงเขากลับมานะคะ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ทำไมฉันจะต้องมาอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ แทนที่จะเลิกเลิกกันไปก็จบนะคะ หลายๆคู่เลิกกันไม่ดี จบกันไม่ดีก็เพราะแบบนี้นะคะ ตอนแรกเหมือนจะเลิกกันดีนะคะ แต่เมื่อคุณพยายามดึงพยายามรั้งเขาไว้ค่ะ เรื่องมันเลยบานปลายนะคะ นัดบอกเลยว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างนี้นะคะ ตอนแรกเลิกกันได้ด้วยดี เป็นเพื่อนกันนะ เออ เป็นพี่น้องกันนะ นู่นนี่นั่น ผ่านไปหนึ่งวันค่ะ คุณไปดึงไปรั้งไปตื้อไปกดดันเขานะคะ หรือคุณอาจจะไปกดดันคนรอบข้างเขานะคะ มันก็เลยทำให้ความรู้สึกที่เขามีกับคุณนั้น จากความรู้สึกดีๆค่ะ มันก็ลดลงไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งติดลบนะคะ เคสที่แย่ที่สุดคือขึ้นโรงพักนะคะ ลงบันทึกประจำวันว่าคนคนนี้มาตามตื้อ คนคนนี้มาตามดูตามส่องเรา คนคนนี้มาดักรอเราถึงที่บ้าน ถึงที่ ถึงที่ทำงาน ถึงที่หอนะคะ ต้องไปลงบันทึกประจำวันไว้ เพื่อเป็นการให้คุณเนี่ยหลุดออกจากเขาโดยเร็วที่สุดนะคะ เพราะเขารู้สึกว่าตอนนี้เขาถูกคุกคามหนักมากจริงๆนะคะ เขาเริ่มรู้สึกว่าเขาไม่ไหวแล้วนะคะ จากการเลิกลากันดีๆเนาะ ก็กลายเป็นแบบเรื่องราวใหญ่โตนะคะ มีลูกค้านัดคนนึงค่ะ อยู่ที่อเมริกานะคะ ซึ่งกฎหมายที่นั่นมันก็แรงมากนะคะ ซึ่งเขาไปตามตื้อแฟนเก่าค่ะ จนถึงขั้นขึ้นโรงพักกันไป แล้วก็โดนตำรวจคุมตัวนะคะ คุมตัวไม่พอค่ะ กฎหมายที่นั่นนะคะ โดนจำกัดบริเวณด้วยนะคะ โดนจำกัดบริเวณห้ามไปตรงไหนเอ่อ ต้องมีการรายงานตัวกับตำรวจตลอดเวลานะคะ ว่าคุณจะไปไหนทำอะไรนะคะ คุณจะออกนอกบ้าน คุณจะไปซื้อของ คุณจะไปทำงาน คุณจะไปอะไร คุณต้องมีการรายงานตัวกับตำรวจตลอดเวลานะคะ ซึ่งนัดมองว่ามันเป็นอะไรที่แบบแย่มากๆนะคะ มันแย่กับเราเองด้วยนะคะ แล้วมันก็แย่กับแฟนเก่าของเราเองด้วยนะคะ คือถ้าที่อเมริกาเนี่ยแฟนเก่าเราอาจจะสบายใจว่า เฮ้ย เออ เขาไม่มายุ่งกับเราแล้ว เขาโดนตำรวจควบคุมตัวอยู่อะไรแบบนี้ แต่เราค่ะในฐานะแฟนเก่านะคะ เราอยากได้เขากลับมา เมื่อเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้แล้วค่ะ นัดขอบอกตามตรงเลยว่าเดินหน้าเพื่อตัวเองจะดีกว่านะคะ เพราะว่าเรื่องราวมันเรียกได้ว่ามันแย่ลงมากๆแล้วอะนะ มัน ต่อไม่ติดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ทำได้เพียงแค่ปล่อยไปนะคะ แล้วเดินหน้าเริ่มต้นชีวิตใหม่จะดีกว่านะคะ อย่าให้มันผิดพลาดเหมือนเดิมก็พอนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สองค่ะ เขาจะรู้สึกว่าคุณเนี่ยไม่ยอมรับความเป็นจริงเลยนะคะ คุณไม่ยอมรับความจริงใดๆทั้งสิ้น คุณไม่ฟังเขานะคะ คุณไม่เคารพการตัดสินใจของเขา คุณไม่เห็นหัวเขาเลยนะคะ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่แฟนเก่ากำลังคิดอยู่ในตอนนี้นะคะ ว่าแบบ เฮ้ย ทำไมแบบยังมานู่นนี่นั่นนะคะ เราพูดแล้วเธอไม่เข้าใจหรอ จะให้เราบล็อกไหมนะคะ อันเนี้ยเป็น เป็นคำแบบว่า คำยอดฮิตนะคะ <chuckles> ของแฟนเก่าที่นัดเจอมานะคะ ที่ลูกค้าเอามาปรึกษานั้นนะคะ ก็คือแบบ จากดีๆนะคะ เขาก็จะพูดว่าจะให้บล็อกไหม ถ้ายังจะติดต่อมาอย่างนี้อีก บล็อกแน่นอนนะคะ แล้วสุดท้ายค่ะ เราก็ไม่สามารถที่จะห้ามใจตัวเองให้ติดต่อเขาไปได้นะคะ เราก็ติดต่อเขาไปใหม่ค่ะ ตอนนี้โดนบล็อกทุกช่องทางเลยนะคะ อันเนี้ยมันคือสิ่งที่แฟนเก่าคิดอยู่ในหัวว่าแบบทำไมเธอไม่ยอมรับความจริงสักทีนะคะ เมื่อเอ่อ เมื่อมันมีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นแล้วค่ะ เราควรที่จะยอมรับความเป็นจริงก่อนนะคะ อย่าไปยึดติดกับอดีตนะคะ อดีตที่มันผ่านไปแล้วนะคะ มันอาจจะจริงค่ะ เมื่ออดีตเขาเคยพูดว่าเราจะอยู่ด้วยกันชั่วนิรันดร์นะคะ เราจะอยู่ด้วยกันตลอดชีวิตนะคะ ฉันจะดูแลเธอไปตลอดชีวิตเลยนะคะ ซึ่งคำพูดพวกนี้มันเป็นความรู้สึกของเขาในอดีตนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะ ความรู้สึกของเขานั้นเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ มันไม่มีอะไรเหมือนเดิมแล้ว อย่าไปยึดติดกับอดีตนะคะ โฟกัสที่ปัจจุบันเข้าไว้ คุณมองที่ปัจจุบัน มองตรงนี้ มองความรู้สึกของเขาตรงนี้เข้าไว้ค่ะ แล้วที่สำคัญอย่าเพิ่งคาดหวังอนาคตนะคะ อนาคตคือสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้น แล้วมันยังมาไม่ถึงนะคะ แล้วอนาคตมันเปลี่ยนแปลงได้ไหม มันเปลี่ยนแปลงได้นะคะ มันเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เรื่องมันจะดีขึ้นหรือมันจะแย่ลงนั้น มันอยู่ที่ตัวคุณเองนะคะ ว่าคุณจะทำให้มันดีขึ้น หรือทำให้มันแย่ลงนั่นเอง ต่อไปค่ะ ข้อสามค่ะ แฟนเก่าจะคิดว่าคุณนั้นไม่มีค่าอะไรเลยนะคะ อันนี้นัทรู้สึกว่ามันเป็นคำที่แรง แต่ว่านัทก็อยากเอามาแชร์ให้ทุกคนรู้นะคะ ว่าแฟนเก่าของคุณนั้นค่ะ เขาคิดอย่างไรอยู่นะคะ เมื่อคุณพยายามตามตื้อเขานะคะ เขาจะมองว่าคุณนั้นเป็นคนที่ไม่มีค่าอะไรเลยนะคะ เป็นคนที่ไม่น่าสนใจ เพราะอะไรคะ เพราะคุณสามารถเพราะ เอ่อ เพราะเขาสามารถที่จะเข้าถึงคุณได้ตลอดเวลา เพราะคุณพยายามสแตนบายรอ รอเขาตลอดเวลานะคะ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้ขาดแคลนอะไรนะคะ มันก็เหมือนกับว่าคุณอยู่รอเขาตลอดเวลา คนคนนี้ไม่มีค่าอะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ การทำตัวเองให้มีค่านั้นก็คือการถอยออกมาก่อนนะคะ แล้วก็คือการยอมรับความจริงให้ได้ก่อนนะคะ แล้วเมื่อคุณทำตัวไม่มีค่าค่ะ เขาก็จะไม่รู้ถึก รู้ ไม่ เขาก็จะไม่รู้สึกถึงการสูญเสียนะคะ เขาก็จะรู้สึกถึงว่า เออ มีก็ได้ไม่มีก็ได้ ฉันยังไงก็ได้ เพราะยังไงคนคนนี้ก็แบบสแตนบายรอฉันตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ หันมาเมื่อไหร่ก็ยืนยิ้มแฉ่งอยู่ตรงนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ อะไรที่เราได้มาง่ายๆอ่ะ มันเป็นกฎ มันเป็นกฎเรียกว่ากฎของมนุษยชาติเลยทีเดียวนะ อะไรที่เราได้มาง่ายๆ เรามักจะไม่เห็นค่าจริงๆนะคะ อย่างหลานนัดคนนึงค่ะ พ่อแม่สปอยนะคะ ซื้อของเล่นให้เยอะมากนะคะ เรียกได้ว่าวันๆอยู่แต่ในดงของเล่นนะคะ แล้วของเล่นแต่ละชิ้นค่ะ แพงๆทั้งนั้นเลย แล้วซึ่งไอ้ของเล่นแพงๆอย่างเงี้ย ถามว่าเด็กเห็นค่าไหม เด็กไม่เห็นค่านะคะ เด็กโยนเล่นนะคะ นู่นนี่นั่น แต่กับเด็กท้ายหมู่บ้านค่ะ เป็นลูกของคนงานก่อสร้างนะคะ ซึ่งพอน้องคนนี้โตเราก็โละของเล่นไปให้เขานะคะ ซึ่งเรียกได้ว่ามันเป็นของเล่นที่มีค่าสำหรับเขามากๆนะคะ เขารักษาอย่างดี เขาเก็บอย่างดี เขาใช้อย่างดีนะคะ ผิดกับเด็กที่ได้ ได้อยู่ตลอดเวลานะคะ เขาจะมองไม่เห็นค่าของของเล่นชิ้นนี้เลยนะคะ แต่เด็กที่ไม่เคยได้แล้วมาได้ เขาจะรู้สึกว่าของชิ้นนั้นมีค่ากับชีวิตของเขามากนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเด็กนะคะ ผู้ใหญ่เราก็เช่นเดียวกันนะคะ สิ่งที่เราอยากได้มากๆนั้นค่ะ มันมักจะเป็นสิ่งที่มันได้มายากๆนะคะ สิ่งไหนที่เราได้มาง่ายๆ เราก็มักจะแบบ ไม่เห็นค่าของมันนะคะ อย่าง อ่า ถ้าเป็นผู้ใหญ่ค่ะ ได้เงินมาง่ายๆ เราก็จะใช้จ่ายมันไปง่ายๆนะคะ แต่สำหรับใครที่ได้เงินมายากๆค่ะ เขาจะเห็นค่าของเงิน แล้วเขาจะใช้เงินทุกบาททุกสตางค์อย่างรู้คุณค่านะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เมื่อคุณสแตนบายรอเขาตลอดเวลา เมื่อคุณไปอยู่ใกล้เขาตลอดเวลา เมื่อคุณพยายามบอกเขาว่า ฉันรอเธออยู่นะ ฉันรักเธอนะ ฉันอย่างนั้นอย่างนี้นะ เขาก็จะมองว่าแบบ แล้วไง ฉันก็ไม่ได้เห็นค่าอะไรนะคะ เอ่อ อยากรักเหรอ โอเค อยากรักก็รักไป อยากรอใช่ไหม โอเค อยากรอก็รอไป เรื่องของเธอ มันไม่ใช่ปัญหาของเรานะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ทำตัวเองให้มีค่าเข้าไว้นะคะ อย่าไปวิ่งตามเขานะคะ ควรทำให้เขารู้สึกว่าเราเองก็มีที่ไปนะคะ เราเองก็สามารถ move on จากเธอไปได้นะคะ แม้ก่อนหน้านี้เราจะคลั่งรักเธอมากแค่ไหนนะคะ ตอนนี้ฉันก็สามารถที่จะเดินไปข้างหน้าได้ ฉันสามารถที่จะ move on จากเธอได้เช่นกันนะคะ เราควรทำตัวแบบนี้ค่ะ เพื่อให้เขามองเห็นค่าของเรานะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสี่นะคะ ความคิดของแฟนเก่าเมื่อเวลาเรายังวิ่งไล่ตามเขาอยู่นะคะ เขาจะคิดว่าฉันคิดถูกแล้วที่เลิกกับเธอไปนะคะ ฉันคิดถูกแล้วที่เลิกกับคนคนนี้นะคะ มันเป็นอย่างนี้จริงๆด้วย มันเป็นอย่างที่ฉันคิดจริงๆด้วยนะคะ คำนี้นัดได้ยินมาบ่อยมาก ได้ยินมาเยอะมากจริงๆนะคะ เรียกได้ว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำนะคะ มักจะคิดว่า โอ้ ดีแล้วนะที่เลิก เออ ฉันแบบดีใจมากที่ ที่เลิกกับคนคนนี้ไปนะคะ การเลิกลาค่ะ เมื่อมีการเลิกลาเกิดขึ้นค่ะ อีกฝ่ายมักจะยังมีความลังเลอยู่ แต่เมื่อไหร่ที่คุณพยายามกดดันเขา คุณพยายามตื้อ คุณพยายามวิ่งเข้าหา พยายามดึงรั้งเขากลับมานะคะ พยายามกอดแข้งกอดขาเขาไว้นะคะ พยายามอ้อนวอนทำทุกอย่างค่ะ มันจะทำให้เขารู้สึกว่าฉันคิดถูกแล้วนะคะ ที่เลิกกับคนคนนี้ไปนะคะ หลายเคสมากที่นัดเจอนะคะ ตอนแรกค่ะ อีกฝ่ายหนึ่งกำลังมีความรู้สึกลังเลใจอยู่นะคะ ว่าแบบเออเหมือนจะกลับมานะคะ เหมือนจะยังรักอยู่ แต่เมื่อไหร่ที่เรากดดันเขามากๆค่ะ เธอกลับมานะ กลับมาคืนดีกันนะ ขอร้องขอโอกาสนะคะ มันเป็นเพราะอะไรคะ เพราะเรารีบนะคะ เรารีบอยากได้เขากลับมา เรากลัวเขาไปเริ่มต้นใหม่ เรากลัวมีคนเข้าหาเขา เรากลัวเขาไปคุยกับคนอื่นนะคะ มันเลยทำให้เราเนี่ยรีบ แล้วมันก็ทำให้เรากดดันตัวเราเองนะคะ เราก็เลยเป็นการไปกดดันเขาอีกรอบหนึ่งว่าแบบเฮ้ยรีบกลับมาสิ เธอรีบกลับมานะ รีบกลับมาได้แล้วนะคะ ให้โอกาสเราได้แล้วอย่างนั้นอย่างนี้ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่า เออ ฉันคิดถูกแล้วจริงๆ ที่เลิกกับคนคนนี้ไปนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเขา เขาจะมองอีกสเต็ปหนึ่งว่าเมื่อเขากลับมาค่ะ เราก็เป็นของเราอย่างนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ มันก็เขาก็มองได้อะ คือเขามองเห็นอนาคตแล้วอะ ว่าแบบถ้าฉันกลับมาฉันจะต้องเจออะไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นฉันไปดีกว่านะคะ จากมีอาการลังเลอยู่บ้างค่ะ ก็เลยทำให้ตัวเขาเนี่ยเอนเอียงไปทางไม่กลับมาอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มันเลยทำให้ไม่ว่าเราจะทำยังไงค่ะ เขาก็ไม่กลับมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นระวังไว้นะคะ อย่าวิ่งตามแฟนเก่านะคะ ต่อไปค่ะ ข้อห้านะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ สิ่งที่เขาคิดในใจค่ะ มันจะเป็นสิ่งที่ต่อมาจากข้อสี่นะคะ ก็คือคุณไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลยจริงๆนะคะ หลายคู่อาจจะเลิกกันเพราะความงี่เง่าของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ว่าผู้หญิงฝ่ายเดียวนะที่จะงี่เง่าได้ ผู้ชายก็งี่เง่าได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าผู้ชายบางคนค่ะติดแฟนมากนะคะ ผู้ชายบางคนจะมีแบบว่านิสัยของผู้หญิงอยู่บ้างนะคะ แล้วผู้ ผู้หญิงบางคนค่ะ ก็จะมีนิสัยของผู้ชายอยู่บ้างนะคะ ซึ่งจริงๆนั้นมองว่าในเรื่องนี้ไม่ว่าผู้หญิงกับผู้ชายอ่ะไม่ต่างกันเลยนะคะ เมื่อมีอารมณ์เข้ามา เมื่อมีอารมณ์เข้ามาค่ะ ทุกอย่างมันจะเหนือเหตุผลตลอดนะคะ เพราะฉะนั้น no contact อ่ะ นัทบอกเลยว่าใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย เพศทางเลือก เอ่อ เด็ก วัยกลางคน คนแก่ นัดบอกเลยว่าใช้ได้หมดทุกเพศทุกวัย ทุกสถานะจริงๆนะคะ เพราะเมื่อไหร่ที่อารมณ์มาปุ๊บทุกอย่างอยู่เหนือเหตุผลหมดค่ะ แล้วก็เหมือนเพลงที่บอกเนอะ คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนะคะ เมื่อคุณมีความรักค่ะ คุณจะกลายร่างเป็นเด็กอายุ สิบห้า เลยด้วยซ้ำนะคะ นัดเจอลูกค้าคนนึงค่ะ อายุประมาณ ห้าสิบ แล้วนะคะ แต่เขาก็มายอมรับกับนัดเองนะคะ ว่าแบบพอเขามีความรักปุ๊บค่ะ เอ่อ การแสดงออกเขาอ่ะ มันเหมือนเด็กอายุแบบ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เลยด้วยซ้ำนะคะ เขาอยู่ดีๆ เขาก็กลายเป็นคนที่งี่เง่าไม่ฟังเหตุผลอะไรเลยนะคะ มันเลยทำให้เกิดการเลิกราขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นนัดบอกเลยค่ะว่าวิธีการ no contact เนี้ย มันจึงสามารถใช้ได้กับทุกเพศทุกวัยทุกสถานะจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เอ่อ ข้อห้านะคะ กลับมาที่ข้อห้าก่อนนะคะ ข้อห้านั้น เอ่อ เขาจะรู้สึกว่าคุณเนี่ยไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ เพราะถ้าคุณจะเปลี่ยนคุณเปลี่ยนไปนานแล้วนะคะ คุณไม่มาพยายามเปลี่ยนในตอนนี้นะ ตอนที่เขากำลังจะไปนะคะ แล้วมันจะทำให้เขารู้สึกว่าทุกอย่างมันสายเกินไปแล้วนะคะ มันยิ่งทำให้เขาดีดตัวออกจากคุณไปเลยทีเดียวนะคะ เหมือนหลายคู่ค่ะ เมื่อพอเลิกรากันปุ๊บค่ะ ส่งดอกไม้ส่งเค้ก ส่งขนม ส่งแหวน ส่งแก้วแหวนเงินทอง ส่ง ไอโฟน ส่งให้นะคะ อีกฝ่ายถามว่าอีกฝ่ายนึงรู้สึกดีใจไหมที่ได้ของพวกนี้ นัดบอกเลยว่าเขาไม่ได้รู้สึกดีใจนะคะ เขาจะรู้สึกว่าทุกอย่างมันสายไปแล้ว ทำไมถึงมาเพิ่งมาทำดีกับเราตอนนี้ ทำไมตอนที่มีเราอยู่เธอถึงไม่เห็นค่าของเรา ทำไมตอนที่มีเราอยู่เธอถึงไม่มีเวลาให้เรา ทำไมตอนที่มีเราอยู่เธอถึงไม่ทำอะไรพวกนี้ให้เรานะคะ มาทำอะไรในตอนนี้นะคะ มันจะยิ่งทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายมากๆเลยว่าฉันไปแน่นอนนะคะ ฉันไม่เอาแล้วจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นระวังไว้ให้ดีค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณวิ่งตามคุณไล่ตามแฟนเก่าเขาค่ะ ความคิดในหัวของเขาเนี่ยมันจะมีมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะคะ มากกว่านี้ในที่นี้หมายถึงว่าแล้วแต่ประสบการณ์ของแต่ละคู่นะคะว่าที่ผ่านมานั้นค่ะมันเป็นอย่างไรนะคะ คุณและเขาต้องเจอเรื่องอะไรมาบ้างนะคะ บางคนก็ยังฝังใจกับเรื่องเดิมๆอยู่นะคะ บางคนแต่โดยส่วนมากแล้วเนี่ยเขาจะคิดว่าคุณไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้จริงๆนะคะ เพราะบางคู่ค่ะทะเลาะกันเรื่องการเปลี่ยนแปลงเนี้ยมา ห้าหก รอบแล้ว แต่ถามว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจริงๆไหม ไม่มีนะคะ มันเป็น มันเป็นการเปลี่ยนแปลงแค่ปากเท่านั้นนะคะ ปากเราบอกว่าเราอยากจะเปลี่ยน แต่จริงๆแล้วค่ะ เราเองก็ไม่ได้คิดที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ มันเลยทำให้เรื่องแย่ลง แต่นัดบอกเลยว่าอย่าโทษตัวเองว่าเป็นเพราะเราไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เรื่องความรักนั้นค่ะ มันเป็นเรื่องของคนสองคนนะคะ ถ้าจะเปลี่ยนแปลงนั้น นัดมองว่ามัน เอ่อ เราต้องช่วยกันนะ เราต้องช่วยกันเปลี่ยน ช่วยกันประคอง ช่วยกันปรับไปนะคะ อย่างนัดกับแฟน คนหนึ่งนะคะ ทะเลาะกันบ่อยมาก เรียกได้ว่าทะเลาะกันแทบทุกอาทิตย์นะคะ มันจะมีเรื่องหยุมหยิมเรื่องเล็กๆน้อยๆโผล่ขึ้นมานะคะ ก็เขาก็พูดมาประโยคนึงว่าแบบเออ ก็ค่อยๆปรับ ค่อยๆเปลี่ยนกันไปแล้วกันเนาะ อะไรแบบนี้นะคะ ก็พยายามทะเลาะกันให้น้อยลง พยายามใจเย็นกันให้มากขึ้นนะคะ แล้วการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ค่ะ ก็ช่วยกันทั้งเราและเขานะคะ แล้วสถานการณ์ทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ไม่ใช่ว่าเราเปลี่ยนฝ่ายเดียวนะคะ คุณลองคิดภาพดูถ้าทุกอย่างเหมือนเดิม แต่คุณเปลี่ยนฝ่ายเดียว ความสัมพันธ์คุณและเขามันยังจะไปต่อได้ไหมนะคะ นัทก็ ส่วนมากแล้วอ่ะ ขอบอกเลยว่ามันก็ไปต่อไม่ได้ เพราะเราเปลี่ยนแต่เขาไม่เปลี่ยนนะคะ มันก็เป็นปัญหาที่ต้องมาชนกันเหมือนเดิมอีกรอบหนึ่งนะคะ หรือเขาเปลี่ยนแต่เราไม่เปลี่ยน มันก็เป็นปัญหาเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันต้องจับมือกันนะคะ เราก็ไปด้วยกันนะคะ ค่อยๆแก้ไข ค่อยๆเปลี่ยนแปลงกันไปนะคะ แต่การเปลี่ยนแปลงที่นัทแนะนำนั้น มันก็เป็นส่วนที่ดีกับตัวคุณเองด้วยเช่นกันนะคะอ่ะ โอ้ วันนี้คลิปนี้ยาวมาก สิบเก้า นาทีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นโอเค หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย